อุ้ยมาถึงรถช้างแล้ว ยี่ไป
ไปเลย
หอมลงค่ะ
แขก วี ไอ พี เนาะ
แขก วี ไอ พี เนาะ ไปพ่อมาอุ้ม ขึ้นมา
ขึ้นดีๆ
หนึ่งสองอึ๊บ
ข้าวหอมอยากขี่น้องข้าวหอมอยากขี่เอาไปนั่งเลยลูก
เอากล้วยให้ตาด้วยเด้อ
มานั่งลงดีๆลูกนั่งลง
นั่งลงลงนั่งลง
เชียร์กล้วยนะครับเชียร์กล้วยนะครับ
ดีๆ เอ อ
โอ้โห
เอาลงขี่ด้วยเอาลงขี่ด้วยนี่
พี่ลงขี่ไหม พี่ลงโอ้ จับไม้ข้างหลังลูกจับไม้ข้างหลัง <laughs> ขี่คนเดียวก็จะวิวิวนะ
อ่าจับด้วยเออเก่งจังเลยเอาบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วย
เราไปเอาชายเกลือเลยไหม โอ้บ๊ายบายด้วยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายด้วยโอ้โห
โอ้
สุดยอดเลย
บาทยี่สิบบาทครับ
เล่เข้ามาค่ะเล่เข้ามาหวัดดี <laughs> พี่ลงขึ้นบอ พี่ลง ขึ้นก็ก็หอมบอ
เช็คเช็คก่อน
โอ้โหโอ้โหสุดยอดเลยข้าวหอม ตื่นเช้ามากประเดี๋ยวเฮ็ดหยังครับแพมเพิร์สประเดี๋ยวถอดข้าวหอมบอกว่าพ่อเลินให้ไปขี่รถเบ้อลุกมาบอบอบเลย
เออเฝ้าแห้ง
บอบอถอดแพมเพิร์สพุ่น
โอ้เก่ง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 ไปแล้วครับไปแล้ว
โอ้โหจะเป็นคนกระสานคือกัน เบ้ย
นั่งดีๆนะคะข้าวหอม
โอ้โห
ไปแล้ว
พ่อเลินเราต้องทำสายรัดแล้วนะพ่อเลินนะ เออใช่เข็มขัดนิรภัยด้วย
ต้องต้องทำใส่เข็มขัดเออ ท่าจับนะคะท่าจับนะคะเพื่อความมั่นคงนะคะสองข้างเลย
เบิ่งว่า น้ำลายนอนน้ำลายไหลยังบ่ทันได้เสร็จอยู่ตื่นบ่ตื่นเนาะยังว่า
เก่งมากเลยลูก
ว่ามันทำประกันหรือยังโอ้โห
หนูจับดีๆไม่เป็นไรลูกไม่ตกจับดีๆเลย
โอ้โหสุดยอดเลยนะ
หนูได้ที่นั่งอย่างดีเดี๋ยววันหลังยายทำเบาะให้โอเค โอเค
เออเก่งมากเลยข้าวหอม
น้องดาวเขาพี่ดาวเขาจะได้ชินไง ลากบ่อยๆพี่ดาวจะได้ชิน
โอ้โห เจ้าหญิงมาแล้วเหลือเจ้าชายนะเจ้าชาย
<laughs>
<laughs> เจ้าชายให้อยู่ใส่เจ้าชาย โอ้อ้วนของเรา โอ้ยเขามีวาสนาอยู่ผู้เดียวนี่แหละเด้อถ้าบ่หอมกับเขาเกลือบ่นี่
บ่บ่หอมกับเกลือสอง
แมน แขก วี ไอ พี เกลือไอ้เกลือทางเขาเกลืออยู่ใส่หนอ เจ้าชายอยู่ไหนเจ้าหญิงมาแล้วเจ้าหญิงอึงลึง
โอ้โหสุดยอดมาก
คือนี่แหละเนาะ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยขอบคุณค่ะ
โอ้โห โอ้ดาวคล่องมากๆเลยนะ ดาวคล่องยังเลย โอ้คนนั่งเศร้ายานแล้วบัดนี้
จับโอ้โหเก่งมากตะกี้
เว้ ย ตื่นเช้ามากับมาขี้น้ำอ้วนเลยตื่นเช้ามา
ไม่หนูย่าน
อาจะลงมอแล้วนะครับผู้โดยสารโปรดทราบ
จะลงมอแล้ว <laughs> ข้าวหอมจะลงสไลเดอร์แล้วนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบจับรถดีๆนะครับเข็มขัดไม่ได้มีไฟไอ้เข็มขัด อะไรนะ
เข็มขัดนิรภัย
เข็มขัดนิรภัยไม่มี
เออ
<laughs> มัน
โอ้ยชอบพูดกับพ่อผมเป็นเนาะ โอ้ย วันพ่อย
มันมาแชร์ตี
แกได้อยู่
เบยบางหนึ่งนะโมก็รู้จะว่าขี้เตะขี้เตน เดี๋ยวว่าจะใส่จะสี่ถอดถอดเกือบซะ ไม่แล้วค่ะ ไปแล้วนะคะโอ้โหโอ้โหป๊าดแขกวีพี่นี่ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเขาจับไว้ โอ้โห
รถลากผจญภัยครับ
ป๊าดรถฟักทองสร้างจะได้มาลุยกี่ตุ่มจะสี่บาทนี่เบอร์ <laughs> รถติดลมแม่แม่
ไม่ติดครับไม่ติดครับ
เออ สุดยอดเอ้าจะเรียนรถไปแดงคือหาย
พี่จางพี่จาง
โอ้ยเลขจังแล้วบาทเนี่ย งวดหน้าสิเอาไหมเด้อบาทนี่ บึงห้อยนะโมกับเมเขาบุญ โอ้ สเก็ตบอร์ดลม
ข้าวหอมรถไฟติดโคลน
โอ้โหโอ้โหสุดยอดเลยนะหนทางของเรา
โอ้ สุดยอดเลย
โอ้โห ผู้โดยสารของเราก็เกาะซะแน่นเลยนะฮะเกาะแน่นมากๆ
โอ้ยมีเพิ่นเล่นบ้านละพุ่น
โอ้มิ่งเขาไปเล่นบ้านแล้ว โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ มันดาวสิ ตื่นแล้วเนี่ยน้ำมิ่งสิลืมรถใส่บาทเนี่ย เบิ้ลลืมรถใส่บาทเนี่ย แม่แล้วยังวะ เจ้าหญิงอึ้งลืงเนี่ยนี่ โอ้ มิ่งเห็นแล้วครับมิ่งโอ้มิ่งไปก่อนครับโอ้มิ่งมาอยู่แล้วครับ อียังครับนี่อียังครับ เอามิ่งไปแล้วมิ่งแล้วมันอยู่ด่างแล้วมิ่งแล้ว เออเฮ้ยก็หอม <laughs> ก็หอมงง
น้องน้องมิ่งอยากขี่กับข้าวหอมไง น้องข้าวหอมจับดีๆเราจับดีๆยายอยู่ด้วยยายอยู่ด้วย
โอ้ รถจะได้ยกล้อ
ยายอยู่ด้วยลูก
เออ
ยายอยู่ด้วยยายอยู่ด้วยไป
เนี่ย พี่หลงไปว่ะพี่หลง มาเร็วมิ่งเร็ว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  มิ่งมาเร็ว โอ้ถึงบ้านแล้วโอ้จวดจวดเพื่อนเล่นผ้าของหอมจวดยกล้อเลย โอ้โหถึงบ้านโดยอย่างปลอดภัยแล้วนะ
เอ้ ย ต้องใส่เข็มขัดนิรภัยแล้ววันหลัง
ใช่นะเราต้องใส่เข็มขัดนิรภัยด้วย
เย้ถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้ว
ถึงแล้วโอ้โหถึงแล้ว
มาข้าวหอมลงเดี๋ยวยายรับ
โอ้โหถึงแล้ว
เที่ยวอะไรเที่ยวเที่ยวเที่ยวละยี่สิบคะแนนครับคะแนนกล้วยกระต้าหนึ่งครับ
อ่า ทำไมคะแนนก็กล้วยหนึ่งกระต้าใหญ่เลยครับ โอ
โอ้เดี๋ยวยาย
้
เอาอะไรเอาอะไร
กล้วยกล้วย
โอ้ข้าวหอม
กล้วยคนไหนว่าง
เอากล้วยมาให้น้องดาวเลย ไหนถามข้าวหอมข้าวหอม เป็นยังไงบ้างสนุกไหม สนุกไหม จะขี่อีกไหม ขี่บอกพ่อเลินกับน้องดาวนะ บอกบอกพ่อเลินน้องดาวยังไงขอขี่หน่อยนะคะบอกงี้เด้อ โอ้ยังไม่ยังยังไม่ตื่นเลยนะพี่หลงดูพี่หลงพี่หลงมาถามความรู้สึกก็หอมด้วยเป็นยังไงบ้างพี่อยากขี่จังเลย พี่หลงขี่ไหม ฮะ พี่หลงอยากขี่ไหม อืมอะไรก็ได้ พี่หลงได้หมด เบยปวดแล้ว
ข้าวหอมสนุกไหมลูก
โอ้สนุก
สนุก เอาขี่อีกไหม
ขี่ไหมพ่อเลินถามอ่ะ
ขี่ไหมคะโอ้เดี๋ยววันหลังนะ
เออ เดี๋ยววันหลังนะ
วันหน้าวันหน้าวันหน้า
เดี๋ยววันหน้าวันหน้านะ
เดี๋ยววันหน้าใส่เข็มทำเข็มขัดนิรภัยให้ข้าวหอม้ด้วย
โอ
จะไปขี่เลยนะ
ไอ้
จะไว้นั่นนิ่งไปขี่เลยนะ
<laughs> แมนอยู่ ดูในหมอของน้ำกันจะไม่ว่อน
บอจะเอาของห้องไว้บ่มีน้ำมันนี่
โอ้เข้าไป มิ่งจะไปขี่
ไม่ยกล้อให้ยายทำไมข้าวหอมไม่ยกล้อให้ยายทำไม
<laughs> รถยาวรถพ่วงเนาะ อี มาข้าวหอมมา จบคลิปหน่อยเร็ว มาไปดันรถด้วยไปดันรถช่วยไม่วอนไป ไปว่าจะได้บาทนี่
ยก
เอาสิหอมแอดโอ้โหไป ไปช่วยไม่วอนอะ ไปดันไม่วอนช่วยดันไม่วอนเลยไปเก็บรถป้ายแดงแล้วนะมามาปิดคลิปหน่อย เร็วไป มาปิดคลิปให้หน่อยเร็ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ น้อง
เอาเอาเอาเกินไปใส่บาทนี่ปิดคลิปอะ ยืนตรงๆวะเร็วเดี๋ยวมิ่งจะมาเด้เร็ว ปิดคลิปก่อนเร็วปิดคลิปก่อนฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ แสน ให้ บ๊ายบาย
พูดดีๆพูดดีๆ I love you ก่อนเร็วๆ I love you แม่ เอฟ ซี ก่อน
I love you.
โอเคนะคะบายบาย